สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ มีบอนสีสวยๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เขามีนามว่าถมยาประแป้งนะคะ นี่ค่ะ เป็นบอนสีโบราณพื้นบ้านที่ ปลูกง่าย เจริญเติบโตดูแลง่ายค่ะ นี่ค่ะ ถมยาประแป้งของเราวันนี้ ทั้งหมดนี้ใช่หมดเลยค่ะ ถมยาปะแป้งนะคะ เราปลูกไว้ไม่ได้ใส่ตู้อบนะคะ ปลูกแบบธรรมดานี่นะคะ นี่ต้นนี้สวยสุดๆ ถมยาปะแป้งเขาจะต่างจากสาวน้อยปะแป้งนะคะ ตรงจุดเขาเนี่ยค่ะ ถมยาปะแป้งเขาจะมี เม็ดสีชมพูปนกับสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีแดงค่ะ สีเขาจะสวยค่ะ นี่โห ต้นนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนี่ยเขาแตกหน่อของเขาออกมาเองเลยค่ะ นี่ แต่กระถางนี้ กระถางนี้เราผ่าหัวไว้ค่ะ ผ่าหัวไว้แล้วก็งอกออกมาเยอะเลย ต้องยอมรับว่าเป็น บอนสีที่ดูแลง่ายแล้วก็เจริญเติบโตดีขยายพันธุ์ง่ายค่ะ งอกหมดเลยค่ะ อันเนี้ย นี่ค่ะ ใบไม้วัสดุปลูกก็ใช้ปกติทั่วไปนะคะ ดินผสมใบก้ามปู พอเจริญเติบโตมาได้หน่อยขนาดนี้ก็ ใส่ขี้วัวอย่างเดียวค่ะ ใส่ขี้วัวลงไปรดน้ำก็สวยงามแล้วค่ะ บอนสีชนิดนี้ ปลูกง่ายดูแลง่ายมากๆค่ะ กัดสีเต็มที่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เม็ดสีแดงเข้มแล้วก็มีสีชมพูปนสีขาวค่ะ กระดูกสีเขียว ตรงกลางจะมีจุดสีแดงนิดนึง สีแดงเข้มนิดนึงค่ะ ทั้งหมดนี้ใช่หมดเลยค่ะ ดูแลง่าย เจริญเติบโตดีสีสวยขยายพันธุ์ก็ง่ายค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีมาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมเท่านี้ละค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>